สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะก็ทักทายเพื่อนๆชาว LisaWay ทุกคน
เย่
เย่เย่เย่โอจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยน้องเดินแรงมาก
เดี๋ยวน้องก็ไม่ได้มีรันเวย์นะ
อุ้ยเดินแรงมากจะบอกว่าลิลลี่เนี่ยตอนนี้เอามือกุมขมับกันหมดเลยนะเอามือกุมขมับแบบไม่ไหวแล้วปวดหัวปวดหัว
เนาะ เดินแรงคือ
เดินแรงก็คือโพสต์รูปทีมาก
อ๋อแบบ
ในช่วงวันสองวันเนี่ย
วัยรุ่นเขาได้บอกว่าเฮ้ยเดินแรงช่วงนี้ทำไมเดินแรงจังเลยเธออย่างงี้
ใช่เลยไปส่งผลให้ลิลลี่เนี่ยกุมขมับบอกโอ๊ยตามไลค์ตามกระตุ้น engage ตามคอมเมนต์กันไม่หวัดไม่ไหวแล้ว
แต่แอดโป้รู้ป่าวว่ามีข้อดีอยู่อย่าง
คือ
เวลาน้องมาลงยั่วๆเราให้คิดถึงอย่างนี้ทุกคนก็จะไปสตรีมมิ่งไงว่าแบบโอ้ยอย่าลืม
อ๋อ
stream นะอย่าลืม stream นะน้องมาทีก็อ้าวทำงานจ้าพวกเรามือละวิงงี้
เห็นหน้าน้องแล้วก็ต้องไปสตรีมมิ่งนะฮะเพิ่งจะหรี่เสียงก่อนทำคลิปเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ เพลงอะไรจ้าร้องหน่อย
Drop some money motherfucker money yeah
โอ้ยแรงไม่ไหวแล้วจะสิ้นเดือนแล้วด้วย drop some money หน่อยแล้วหมดกับแก้วสตาร์บัคไปหมดแล้วจ้า
แน่นอนนะฮะ โอ้โหราคาเดือดดาลจริงๆไม่ใช่ราคาที่เปิดตัวนะไอราคาที่เอาไปบวกกันต่อเนี่ยแอดเห็นมีเพจนึงเนี่ยราคา 3,000 ใช่ไหมขาย 8,000 ก็มี
ในแอปส้มเห็นมีคนเอาไปลงแล้ว 9,999 บาท
นั่นใช่เหรอทุกคนบอกว่า
ราคานี้จริงโหดมาก
รู้ว่าหม่ำหมีมีตังหน่อยไม่ได้เลยนะฮะแหมบวกเอาบวกเอาอะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะมาดูรูปวันนี้กันดีกว่านะฮะโอ้โหต้องบอกว่าถึงจะมาน้อยนะฮะแต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพคับแก้วเหมือนเดิมนะฮะสำหรับ
โอ้โห
lisa ของพวกเรานะฮะดูหุ่นของน้องครับแม่บอกเลยว่า
อือหือ
โอ้โห อันนี้ไปนั่งจิบไวน์อยู่ริมฟุตบาทหรือไปเข้าฟุตเน็ตกันฟุตเน็ต
ฟุตเน็ต
หรือไปเข้าฟิตเนสมากันแน่นะทุกคนโอ้โหดูสิดูสิ
คือความน่าอิจฉาคือไม่ว่าน้องจะไปนั่งมีภาพกินอะไรก็แล้วแต่กินยังไงก็แล้วแต่หุ่นก็คืออย่างเงี้ยหุ่นอย่างเงี้ย
ทำไมถึง ทำไมหุ่นถึงเป๊ะขนาดนี้
เออ
น่าจะมาจากการซ้อมการเต้นของน้องด้วยแหละเพราะว่าท่าสะพานโค้งสะพานโค้งไงโอ้โหแบบเก่งหน้าท้องอะไรเงี้ยก็เลยแบบหุ่น perfect มาก
ประมาณ 300,000 กว่าแคลแล้วท่านั้นนะเพราะว่าพวกเราทำได้อะ
300,000 กว่าแคลเลยทีเดียวนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปที่ต้องบอกว่ากระหึ่มโซเชียลนะพวกเพจ official หลักๆเนี่ยเขาก็เอาไปแชร์ไปลงต่อกันคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเต็มไปหมดนะฮะอย่างที่บอกว่าลิลลี่เนี่ยกลุ่มขมับเลย คอมเมนต์ไม่ทันเยอะจริงๆ
คือการเดินแรงในช่วงนี้ก็มีความหมายเพราะว่านี่เป็นช่วงสุดท้ายก่อนที่จะประกาศผลว่าเฮ้ยน้องต่อไม่ต่ออะไรยังไงเห็นไหมพอคุยเรื่องตื่นเต้นเสียงมันจะเบาลงเบาลงงี้
เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะ ทุกคนต้องเร่งเสียงอีกเดือดร้อนเลย
คือลุ้น เอาทุกคนอ่ะแอดพูดอย่างธรรมดาให้ก็ได้ลุ้นลุ้น
ใช่เพราะว่าก็ไม่รู้ยังไงอย่างนักลงทุนเมื่อวานที่ทำคลิปไปเนี่ยก็ออกมากดดันน้องอีกซึ่งแอดก็บ่นไปในคลิปด้วยว่าอย่ามากดดันให้น้องตัดสินใจเองมันเป็นเรื่องของน้องต้อง respect ความคิดน้อง
แต่ที่เห็นยิ้มแย้มแจ่มใสช่วงนี้เชื่อเหอะตัดสินใจเรียบร้อยไปแล้ว
อาจจะเคลียร์เสร็จแล้วแล้วก็กำลังแกล้งทุกคนอยู่ก็คือสนุกแบบไม่บอกหรอกอะไรเงี้ย
ไม่ตื่นเต้นใช่ไหม
ให้ลุ้นเอง
ไอ้พวกเราลุ้นไม่เท่าไหร่ไอ้พวกนักลงทุนและค่ายแล้วคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนั้นน่ะ
โอ้โห นักลงทุนนี่แบบ
ปาดเหงื่อ
ตอนนี้กำลังนั่งกันเหมือนห้องอบซาวน่าเลยอะเหงื่อพักเลยแบบเอ้ยยังไงเนาะ
เกรง ยังไงล่ะที่เคยเหยียดไว้ยังไงล่ะใช่ไหม
ตอนเนี้ยเป็นไงอะ
มารักเอาตอนเนี้ย
เออต้องแบบยื้อกันแบบโอ้โหสุดๆอะ
จากไอ้นี่นะที่ดูแลแบบลูกเมียน้อยตอนนี้เป็นลูกเทวดาของแม่ไปแล้วนะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอะไรยังไงแต่ยังไงก็เคารพการตัดสินใจของน้องนะครับไปแล้วสวัสดีครับ
ค่ะไปกับหุ่นแซ่บๆเพราะฉะนั้นพวกเราเย็นนี้ต้องกินข้าวไหม
กินฮะ
แค่นี้นะแอปโป้ยไม่ได้มีแบบ inspiration เลย
ไม่เราเสพดูอย่างเดียวดูน้องอย่างเดียวเราไม่ทำตามน้องเราหิว
อ๋อใช่ใช่เราต้องกินเพราะเดี๋ยวเราไม่มีแรง stream ว้า
เดี๋ยวเราหวีดไม่ไหว
เดี๋ยวหวีดไม่ไหวไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ